สวัสดีค่ะ วันนี้มาจะพาทุกท่านมาดูฟาร์มวัวโคขุนนะคะ เป็นฟาร์มวัวที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานก็ว่าได้ ไปดูกันนะคะเฮ้ร้อนหน่อยนะคะบรรยากาศ รอบๆฟาร์มนะคะ มีแต่งัวตัวใหญ่ๆค่ะ ประมาณ สามสี่พันตัวนะคะ เป็นที่ศึกษาดูงานของคนเลี้ยงวัวในภาคอีสานก็ว่าได้นะคะ เดินเร็วๆหน่อยนะคะ มันฮ้อนฮ้อนฮ้อนใครอยากเลี้ยงวัวนะคะ มาเบิ่งตัวอย่างได้นะคะ วิธีเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้น จนว่าออกจำหน่าย เป็นฟาร์มตัวอย่างที่มีตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลี้ยง จำหน่ายแปรรูป แล้วก็เฮ็ดร้านอาหารนะคะมื้อนี้มาแบบเซอร์ไพรส์ลุงบ่อยู่บ่ได้โทรหานั่นเด้ป้าอยู่อยู่
มันตรงไปเลย
อันนี้คอกแรกนะคะ แล้วอีกคอกที่สอง มากันบ่นี่
ตัด
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาหาเด้อ เดี๋ยวท่าไปสวดก่อน <laughs> อันนี้เป็นคอกที่สองนะคะ หลายบอพี่น้อง
อยากเห็นผู้แถว
ช็อกกันเท่าไหร่เรากลัวมันจะวิ่งชนกูเนี่ย
ค่อยๆยัง โอ้โห ใช้คีย์มาเลย
หืม หลายแห้งหลายแห้งน้องระวังงัวเด้ มีทุกรูปแบบนะคะ สีดำสีดำงามแห้ง
ปาจ้าสีดำงามจริง ปะนาง
อันนี้คอกสองนะคะ ยังบ่จบแค่นี้ ประมาณหลายพันตัว
อันนี้ อันที่สิบเอ็ด
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอ้ามาแต่ผู้ใดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
มาแต่ไหน
จ้า อันนี้อันที่ยี่สิบแล้ว หุ่นอันที่สิบเอ็ด อันที่ยี่สิบเอ็ด โอ้โหโคตรไกลเลี้ยงวัวโคตรหลาย โคตรเลย
หลายแห้งไงจุ่มเมย
โอ้คนเลี้ยงวัวโคตรหลาย โอ้ โอ้
คอกสามนะคะคอกสามคอกสามคอกสี่จะอยู่
ต้องสีหยา ต้องสีหยา
ไล่กันนะคะ ประมาณนี้
ต้องสีหยา
มีเด็กหน่อยมานำนะคะวันนี้ หลานชาย เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ ป้า ว่าที่ไปที่มาของฟาร์มงัวแห่งนี้มาจากไสนะคะ เดี๋ยวพาชมงัวก่อน ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฟังผุ่นจะปลูกหญ้าให้งัวกินนะคะ มันไกลไกลไหม ก็บ่อยากยากปานใด
จ้า นั่ง
โอ้ นั่นวัวหรือควายน่ะ ดำๆนั่นน่ะกระทิง
ว่าจะมาขี่ม้านะคะมื้อนี้ ม้าบ่อยู่ ลุงบ่อยู่
ตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวย
เฮ้ยอย่าอื่นว่าจ้าติล่ะ หัวอ้วนก็สร้างมัน
อืม
ป้าอยู่แม่นบ่ ลุงบ่อยู่แม่นบ่
อืม ยาย อยู่ซื่อๆพูดว่าผลไปสวนหญ้า
อืม
คนปลูกหญ้าฮอดผลเลยเด้
เขาปลูก เขาปลูกให้มันเองนะ
กินเตะดังแฮง
แต่ตรงนี้คอกใหญ่คอกกว้าง
มันนั่งของอิสระเนาะ
อันนี้เป็น
มันยางอะนะ
หญ้าที่เขาบดให้งัวนะคะ
อย่าไปไกลเดี๋ยวไปเสียงดัง
ชึบ ประมาณนี้
ยาง
หญ้าบด
ไม่ใช่ที่ที่ที่เขาตัดบดต้นข้าวโพดตรงบ้านนอนเนี่ย ตรงป่า
หญ้านี่คือปลูกเองนะคะ มีคนงาน
เออมีเหมือนต้นข้าวโพด ไม่แต่บางวันมันไม่มีข้าวโพด
จะมีโกดังแต่ละโกดัง
ไปไปเก็บตัดข้าวโพดที่เขาไม่เอา แล้วก็มามาต้มแล้วก็มามาปอกขายเหมือนกัน แล้วมายืนทำไมตรงหัวหามันเลย
ไปว่าสิยางไปทางไหนน่ะโดนเจ้าของทาง
นี่ไง
รอเขาก่อน
เออ อันนั้นกำลังจะเอางัวไปจำหน่ายนะคะ
ไปจับลูกวัว
ประมาณสองคันรถ
ไปจับลูกวัว
บ้าแล้วสิดี
ฮะ
เขาสิไปทางไหนเนาะบ้านนี้
วัวน้อยมันดีอยู่
ฟังพี่เด้ ไปเดี๋ยวบ่เนี่ย
เฮ้ยเขาจะเอาไปขายเลย ไป
แฮ่ บรรยากาศติดทุ่งนานะคะ เป็นฟาร์มที่ ไกลจากหมู่บ้านประมาณ โลกว่าๆนี่แหละค่ะ คือทางมาสะดวกนะคะ ส่วนมากก็จะมีคนมาศึกษาดูงานเป็นประจำนะคะ โอ้ยหมื่นซะเนาะ ฟาร์มวัวฟาร์มวัว บ่มีปองไฟ เขาเอางัวไปขาย แหม นี่นะคะ ไอ้เก่งกำลังจะเอางัวไปขาย ชุบชุบ ไล่สดไล่สดสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาโดนแล้ว ขอกล้องนะ ไล่สดไล่สด นะคะ ป้า ป้ามี่เป็นเจ้าของฟาร์มงัวนะคะ
ได้งัวตัวนั้นออกไปเห็นว่าหันไปนั่งรถงัวอืม
เจ้าของฟาร์มงัวที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน <laughs> ลุงไปอยู่มานี่
เอ๊ะ เรื่อง
ลุงไปใส่หมูเป็นบ่ป้า
ลุงไปไปลุงไปที่บันงง ไปหดต้นไม้
อ๋อ เขากำลังสิงัวไปขาย
เออ อืม
มือหนึงจักโตป่ะ
เมื่อเอางัวเอาส่งเจ็ดตัวว่านนี่
เข้าไปหมองใดดี มันสิบ่แดด
ฮะ
สิพาให้ป้าพาส้ม
ไป
ตัวอย่าง เดี๋ยวไปส้มไปไปส้มหม่องนี้ข้าวนึง จะพาไปชม หม่องนี้คือหม่องศึกษาดูงานนะคะ พอดีว่า <laughs> มันมันแดดแห้ง อ่า
เดี๋ยวตอนแรกมันวิ่งมาเดด
เอ
นี่ทายเอาตัวพี่เมียมดี
ของเพิ่นดีอีหลีค่ะ
นี่ข้อวัวที่ประชุม ที่ประชุมนี่ผู้ว่าพวัตที่ระบาดมาเยี่ยมธกสมาเยี่ยมหลานเมื่อกี้
แหม มันแดดนะคะมันนี้ บ่ได้บอกป้าแต่งตัวงามเลยมาแบบจับจูด เออมีครบวงจรนะคะ
นี่ร้านอาหาร
นี่คือ
นี่นี่ร้านนี่ร้านขายเนื้อนี่ร้านชาบูชิชาชาไส้บูปิ้งย่าง นี่ที่ที่ร้านที่ ที่ร้านทำแจน
มีครบวงจรเป็นบ่ป้า
เออแมนแล้วก็มีเรื่องลาบมีตลาดบนอันนี้ร้าน ลาบก้อยลาบ มีร้านอันนั้นตลาดบน
หม้องนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ แพนเพิ่น
เป็นโรงโรงงานอาหารสัตว์
โรงงานอาหารสัตว์นะคะ
เออโรงงานอาหารสัตว์กำลัง ตอนนี้ตอนตอกเสาเข็มแล้วก็
แหมนี่นี่นะคะ
ตอกเสาเอกเสาโท นี่ก็ฝรั่ง
นี่เจ้าของฟาร์ม
นี่เจ้าของฟาร์ม
นี่เจ้าของฟาร์มนะคะ
นี่
กำนันเตียงบริบาลนะคะ
นี่ นี่ผู้บริหารตลาดพรีเมียม
แน่ผู้บริหารนะคะ
เออ
ดรมนตรีบริบาลนะคะ พี่ชายไง
เออ เออ
เก่งที่สุด
เออ
หัวเรือไงนะคะ ของฟาร์มกำนันเตียงนะคะ ไอ้ซ่าอีกผู้หนึงแล้วไปใส่ฮึ <laughs> ไอ้เก๋เราไปใส่บู
ไอ้ชายผู้หนึ่งอยู่ในนี่ล่ะ นี่ดิอยู่ในลงยืนน้ำมูอยู่นี่
แน่นะคะ
นี่นี่ไอ้ใหญ่นี่น้อง
ใครสนใจสามารถมาดูงานได้นะคะ อันนี้มาแบบจับจูดนะคะ
นี่ดิอยู่พร้อมกันนี่ลูกนี่นี่แม่
ลุงบอยู่ ถ้าลุงอยู่สิพาขี่มาอยู่
ที่เออ นี่หันมาศึกษาดูงาน
ป้าป้าเข้าไปหมอง
ไปบ่
โฮมโฮม
เออ
มันฮ้อน <laughs> ฮ้อนแห้ง ปกติเขาสิมาเบิ่งงาน
เบิ่งมาประจำนี่ว่าหันกันไปมาประจำมาสุมือมื้อนี้ก็มาเมื่อแล้วเพราะว่าจากเครื่องใน
มาประจำเป็นบ่ เอ้ามาอยู่เป็นบ่ถ้าเจ้าฮู้ว่าเขามาสิมานำอยู่
มา เออก็เมื่อแล้วเออ
สิมาไทย ทำ
วันนี้มาจากเครื่องใน
อ๋อ ธุรกิจพันล้านนะคะนี่ บ่แม่นขี้ๆเด้อว่าติ โอ้ยเหงื่อแตกหัวไหล
เออหอนน้องเวียนแห่งหอนแห้ง
แหม
ทายไปสุดหรอบ่ทายไปหอน
ท้ายสุดแล้วท้ายสุดแล้วลบมาแล้วมันฮ้อน
เออ
นี่นะคะ
<laughs> ฮะ ฮะ โอ้เออ
ฮ้อนแห้ง
เออ มะม่วงนั่นบ่ เอาที่ล่ะ
ปามี่นะคะแล้วปลูกทุกอย่าง
เออ
เกษตรพอเพียง
<laughs> ปลูกทุกอย่างที่กินนั่นแหละกินทุกอย่างที่ปลูก
ป้าหมองหันมันเป็นอหย่างเป็นคือ
เลย นั่นบ่ เป็นห้องห้องพัก
ของพักคนงาน
สำหรับคนงาน มีห้องน้ำด้วยดิห้องพักร้านผลห้องพัก สักปากทางอาจจะเป็น ร้านอาหารที่เห็นร้านอาหารแล้วก็โรงบ่มเนื้อโรงตกแต่งเนื้ออ่า
อ๋อ เบ็ดเสร็จเลยอยู่หม่องเดียว
อ่าครบ อยู่ครบวงจร
ฟาร์มงัว
อยู่ฟาร์มงัวบันงงก็จะเป็นเห็ดแพร่เห็ดโรงแรมแล้วก็จะเห็ดแพล่องเรือมาผ้สมปล่อย
โอ รีสอร์ทรีสอร์ท
ฮะ เฮ็ดครบวงจรเลย
ปีใดสิแล้วกะว่า
<laughs> จ่าจะมาทำงานนำบ่นางมื้อนั้น
โอ้ยแต่คือจะบ่ได้มาเฮ็ดดอก
<laughs>
<laughs> ธุรกิจพันล้านนะคะ
เออไม่อืม
จะมี แพ
รีสรีสอร์ทอืม
มีร้านอาหาร มีรีสอร์ท
มีหม้องอบหม้องอบรม
โรงแรมนะคะ มีคือเบ็ดเสร็จทุกอย่างครบวงจร
อืม คือมาอยู่นี่แล้วเป็นงานได้หมดผู้ใดมาอบสิมาอบรมก็ได้ สิมาฝึกงานก็ได้
ใครอยากฝึกงานมากเลยค่ะ
<laughs> เออบ่บ่ถึงบ่ไม่
ได้ไปเอามา
มาต่อยบักม่วงมาต่อยบักม่วง
อืม
บักม่วงดกแห้ง
ต้นมะม่วงสูงป่าเอาบ่เลยสูงน่ะ
พูดนะ
อืม
บักม่วงสุกก็มี
อืมมันเป็นก้อนดีมันเป็นไปเรื่อยๆมันก็เป็น
เห็นบ่
มีทุกอย่างนะคะ
ใหม่
มีหอยฟาร์มวัว
ป่าเห็นหรือเปล่า
เห็น มันจะกี่มันหย่อยอยู่ตัวงัวนี่มันหย่อยอยู่นี่งัวมันมาเล่นเฮ็ดหน่อยมัน มันก็โยนโลนเขาก็เอาไปกินน้ำนี่
คือเขามาดูงานเนี่ย เขามาทุกอาทิตย์แม่นบ่ป้า
มาทุกอาทิตย์แล้วก็มากู้มือมากู้มือ
เกือบทุกมื้อเลยแม่นบ่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายหยังบ่
พวกก็มาเซ็น เอ็ม โอ ยู เพิ่นก็จะให้ค่าน้ำใจเฮาเซ็น
อ๋อ
สองพันให้พ่อใหญ่ค่ะเพิ่น
อ๋อค่าอาหาร
แล้วแล้วก็
ตายเดี๋ยวมึง
วิทยากร
เราก็มาศึกษาดูงานเราก็มาเลี้ยงอาหาร
ปีหนึ่ง
หัวละร้อยห้าสิบ
อ่
ก็
กำลังถ่าย
า
เลี้ยงอาหารค่ะกินข้าวน้ำเฮา บีด
โอ้ย
นี่นะคะปามี่ปามี่
จ้ะ
มื้อนี้บ่ได้แต่งตัวงามแต่ก็งามคือเก่า
บ่ได้แต่งตัวงาม <laughs> มาแบบคนเลี้ยงวัวอยู่
จ่ายจะเข้าเลย
มาแบบคนเลี้ยงงัว
เออ
มาแบบจับจูด
เออ
หลานมาบ่ได้บอกคือกัน
ไปมันบ่เสียดอกมันบ่ได้เอา
<laughs> ได้ป้าหยายเพิ่นไปเบิ่งนำสวนหญ้า
งาม
สวนหญ้า
มีสวนหญ้านะจ๊ะนะจ๊ะ ปลูกหญ้า
อืม
ปลูกหญ้าแล้วเขาไปบดให้งัวเองแม่นบ่
ปลูกหญ้า
มีคนงานมาเกี่ยว
มีคนงานมาเกี่ยวบดให้ มักไว้ใส่บ่มีได้ไม้แม่นบ่
มันคือต้นหยังนี่
สมัง
สะมัง
ต้นมังมีสีสุกหูบ่
โอ้มันงามเนาะ
เอาไปต้อย ต่อไปจะเป็นการสอยมะม่วงนะคะ
ไหนลูกไหน
สีเหลืองให้ยาย
เนี่ย โอ้ยมันไม่มีงาม
ใส่มะม่วงนะคะ
ซิด
ตัวนี้มันยายต้องได้ปิดปิดเอาสิมันบ่โลนค่ะอยู่
มาเห็นบ่ซิดไปเก็บให้ยาย เอาหน่วยหน่วยเขียวๆมึงซิดมาทั้งพี่กูสิครับ
เออ นี่ต่อกันนี่ก็ได้ เออ
เก่งมึงเก็บ
ปิดเก็บ
ลูกเดียวพอไหม
เบิ่งหาหน่วยใหญ่ๆหน่อยหน่อยเอา
นี่ละรอกันนี่ดิ
หลายขอกแห้งนะคะ มีวัวเป็นพัน จำหน่ายวันละประมาณสองสามร้อย ต่อวัน โคขุน เมืองดอกลำดวน ฮ้อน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  แซ่บนะแซ่บนะ เนี่ยนะคะ มีน้ำให้งัวกินแบบเบ็ดเสร็จ งัวมีทุกรูปแบบนะคะ ตั้งแต่ลูกมันจนฮอดใหญ่สุด
บอกว่าเลี้ยงแต่ต้นน้ำหรือกลางน้ำปลายน้ำ
พูดเนี่ย นักธุรกิจนะเนี่ย ป่าเราหูทุกกระบวนการเลย ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ว่ามันแค่บริหารธุรกิจมากพี่น้องเอ้ย
ต้นน้ำก็เลี้ยงเอาแม่ลูกกลางน้ำก็เลี้ยงไปขุน
แน่
ปลายน้ำก็เอาไปเชือด ลงบ่มลงตะแต่งเนื้อ
ขอจำนาย
เออเราจำหน่ายเนื้อจ้านะ
มีร้านอาหารชาบู
ร้านอาหารชาบู
อยู่ไสครับอ่ะ
ขอนแก่นจ้า
ขอนแก่น อยู่บ้านเฮามีบ่
บ้านเฮานี่กำลังสร้างอยู่ปากทาง
กำลังสร้าง อ๋อ
ข้างหนึ่งจะเป็นร้านชาบูข้างหนึ่งจะเป็นโรงอบอบอบรม อันนั้นบ่มเนื้อแล้วก็
อ่า
ข้างหน้าก็จะเป็นที่ห้องประชุม
เบ็ดเสร็จ
เสร็จ
ค่ะ ฮ้อนฮ้อน
เรียกปลาใส่เลยล่ะ
อ๋อปลาสวยงามไม่เฉยแม่เลี้ยงเลี้ยงดูเฉย
โอ้ บ่ ปลาเงินปลาทอง เออแต่กี้มันทางนี่มันเละแต่เขาเขาโคกไว้พูดกับมาพูดหัน ทางนี้ก็ไปได้กันป่าป้าหยาไปหันก็มีถนนเขาหันทางนี้
หัวหลายแห้งพี่น้อง แดดแดดแดด
มันเย็นก็ดีแหละ
เบ็ดเสร็จนะคะ เบ็ดเสร็จ
เดี๋ยวมาได้
ทำทุกกระบวนการ ใครอยากจะมาดูงานก็เชิญได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน <coughs> ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน ย่างหลายย่างบ่สุดเด้อค่ะมื้อนี้ มันฮ้อนหลายแหม ตัวใหญ่มากค่ะ ใครสนใจมาดูงานได้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ